And welcome back to LWC Super Champ, ladies and gentlemen. Time for our third bout of the evening at 127 pounds between Greece and Thailand. Introducing to you our first fighter here, fighting out of the blue corner. He is 30 years of age, stands 163 centimeters tall, with a record of 40 fights, 31 wins, fighting out of Fairtex, representing Greece. Please put your hands together for Emmanuel Kalistis. และนี่คือนักชกจากประเทศกรีซครับ เอมานูเอล คาลิสติส ส่วนนักชกมุมแดงครับอายุ 16 ปีจากฉะเชิงเทราประเทศไทย สูง 165 เซนติเมตรชกมาแล้ว 43 ไฟต์ชนะ 29 และเสมอ 1 ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับฝนหลวง ซีโอปอล from Thailand. And from the red corner, ฝนหลวง ซีโอปอล ส่วนกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคุณอนุกูลตามศิราม
มาถึงคู่ที่3นะครับเป็นการชกในพิกัด 127 ปอนด์ครับ นักมวยไทยเจอกับนักมวยจากประเทศกรีซครับฝนหลวงสีโอปอลพบกับเอ็มมานูเอลคาลิดิสครับ
ชกกันที่พิกัด 127 ปอนด์ครับไปรู้จักทั้งคู่ให้มากขึ้นครับนักชกมุมแดงฝนหลวงศรีโอปอครับอายุแค่ 16 ปีเท่านั้นเองนะครับ165 เซนติเมตรครับ 43 ครั้งชนะ 29 แพ้ 12 เสมอ 1 ครับ จากบางปะกงฉะเชิงเทราครับลูกศิษย์ของหมวดศรีโอปอครับ ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งอนาคตไกลอีกหนึ่งคนเลยครับนี่ฮะหน้ายังละอ่อนอยู่เลยนะฮะ16 ปีเท่านั้นเอง ส่วนมุมน้ำเงินครับ นั่นก็คือเอมมานูอิส คาลิติสนะครับอายุ 30 ปีครับ127 ปอนด์163 เซนติเมตรนะครับ40 ครั้งชนะ 31 แพ้ 9 ครั้งนะครับ โอ้โหนักชกคนนี้นี่มีพลังกำปั้นที่หนักแรงใช้ได้เลยครับ นี่ครับดูหน้าแกเอาเรื่องนะพี่บอม
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องจับตาดูดีๆนะครับแตกหลับนับน็อกนี่มีสิทธิ์อยู่ตลอดนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับศึก LWC Super Champ นะครับเรามีนัดกันทุกวันเสาร์ครับ 17:30 น.ถึง 20 น.นะครับช่อง 8 กดเลข 27 King of Fighting Sport นะครับ นำรายการมวยมันๆอย่างนี้มาให้ชมกันนะครับ และนอกจากนี้ครับก็พรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับ thai fight ลีกครับ เริ่มกันตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาและก็ยังมีรายการเด็ดมวยเดือดนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ 23:15 น.สมกับการเป็น King of Fighting Sport ครับ ไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ฝนหลวงกับเอ็มมานูเอล คาลิติสครับ โอ้ได้ลอยกว่านิดๆครับเทียบกันแบบนี้สำหรับฝนหลวงแต่ว่าอายุอานามนี่ก็ถือว่าต่างกันพอสมควรครับ
ครับ
ฝนหลวงนี่ยังถือว่าอยู่ในวัย teenage ครับอยู่ในวัยรุ่นครับในขณะที่เอ็มมานูเอลก็อยู่ในวัยที่กำลังห้าวหาญแข็งแกร่งเลยครับ30 ปี
นะก็มาลุ้นกันครับว่าอายุที่ต่างกัน 14 ปีนี่จะมีผลหรือเปล่านะครับซึ่งมวยไทยนี่ก็แหมวัดกันที่น้ำหนักนะพี่บอม
ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็
ส่วนสูงไม่เกี่ยวนะครับคุณหนุ่ยครับ
ครับ
ส่วนสูงอายุไม่เกี่ยวอยู่กันที่น้ำหนัก
ครับ
ครับ
แล้วก็ไปว่ากันบนเวทีครับเรื่องของอาวุธมวยครับ มาดูว่าทางด้านคาลิติสนะครับวันนี้หมัดยังจะหนักอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าครับ
หรือว่าท่านหนักหมัดนี่โอ้โหไปโดนเด็กมันเตะนี่โอ้โหมันจะ
โอ้
อาจจะเขินอาจจะอายเลยครับคาลิติสครับ
ถ้าหนักหมัดนี่ก็แย่แล้วครับ ลุยกันเลยครับยกที่1ครับ กรรมการนี่ก็นักมวยเก่านะครับอามี่สศิประภายิมครับ
หรือว่ากรรมการอนุกูลตาลศรีรำครับ ยกแรกครับ จับตาดูให้ดีครับคู่นี้อาจจะมีเสียวมีเฮครับ ไม่ใครก็ใครเลยครับ แหมทีไปโอ้โหไม่กลัวครับ ยั่วพี่เย้าพี่ตั้งแต่หัววันเลยครับ
เป็นนักชกจอมฝีมืออยู่แล้วนะครับสำหรับฝนหลวงคนนี้ครับ ประเภทจุกจิกชกยากนะครับอาวุธแม่ไม้มวยไทยนี่ครบเลยครับ เหลี่ยมเชิงแพรวๆครับแต่ว่ามาดูว่าวันนี้คาลิติสจะต่อยโดนไม่โดนครับคือถ้าต่อยไม่โดนก็มีสิทธิ์โดนล่อเป้าได้
ถ้าโดนก็เช็คบินไปครับ
ใช่ครับ
โอ้โหแข้งขวาครับสวยครับฝนหลวงเข้าออกรวดเร็วจริงๆครับ เดินตัดไปทีเข้าไปรวดเร็วครับคาลิติส เดินต้อน ฝนหลวงอย่าตื่นเต้นนะครับวันนี้ชกออก ทีวีครับ ต้องมีสมาธิให้ดีโอ้โหดูแกมุดออกมา ปราบเปรียวว่องไวใช้ได้ครับ
ดูครับลูกจับล็อกวงในนี่แม่ เหลี่ยมเข่านักมวยไทยนี่แน่นอนครับ ต้องดีกว่านักมวยต่างชาติแล้วครับ เป็นสิ่งที่ต่างชาติต้องเรียนรู้ครับเหลี่ยมเข่าวงในแต่สิ่งที่ต่างชาติมีคือลูกหนักครับลูกแข็งแรงครับโดยเฉพาะพลังกำปั้นครับ แม่นักมวยไทยนี่ถ้าประมาทนี่ก็โดนสอยล่วงมาหลายรายแล้วครับ ติดตามครับ
มาดูครับโอ้โหตอนนี้ครับคาลิติสเดินเข้าไปมาถามแข้งซ้ายของฝนหลวงก่อนครับโอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวาครับแข้งหน้าแข้งหลัง เดินเบียดเข้าไปครับคาลิติส ยังหาจังหวะในการออกหมัดยังไม่เจอครับ โยนเข่า
นี่ครับจะเข้าไปต่อยนี่ต้องโดนอาวุธของฝนหลวงก่อนแล้วครับ แม่ก็ถือว่าต่อยละเอียดนะครับวันนี้ฝนหลวงครับไม่ประมาท พยายามดักเตะซ้ายครับนี่ฮะหมัดมาแล้วครับโอ้โหแกเคลี้ยงมาแต่ละทีนี่น่ากลัวเหลือเกินครับ วงในครับ พยายามล็อกขึ้นบนแล้วก็หาจังหวะตีครับ
แหมเสียวจริงๆครับหมัดของคาลิติสครับ นักมวยจากดินแดนเทพนิยายกรีซครับ เดินเบียดเข้ามา โอ้ยมีจะงัดศอกครับฝนหลวงยังไม่โดน ใช้สภาพร่างกายใช้ความแข็งแกร่งเดินเข้าบทขยี้เลยนะครับคาลิติส
ก็ยังเป็นเกมที่ นี่ฮะมีความพยายามสูงนะครับคาลิติสคนนี้ครับนักชกจากประเทศกรีซครับ ตัวเล็กแต่ว่ามีลูกแข็งแรงมีลูกหนักมาทดแทนครับโอ้โหดูครับคือเหวี่ยงหมัดมาแต่ละทีนี่กองเชียร์ของฝนหลวงนี่ใจหายใจคว่ำครับโอ้โหเฉียวคางไปนิดเดียวอ้าวแต่ยังไม่พลาดครับฝนหลวงตวัดขึ้นก้านคอเหมือนกันครับ แม่ได้ลุ้นครับก้านคอจังหวะนี้
มีให้ลุ้นมีให้เสียวตลอดนะครับหมัดของคาลิติสครับฝนหลวงก็ยังพลิ้วอยู่เลยครับยังไม่พลาดโอ้โหดู มีลูกนี้ครับจระเข้ฟาดหางหรือว่าจะเป็นม้าดีดกะโหลกเลยครับ กรรมการต้องบอกนะครับใช้มือใช้นวมแตะพื้นไม่ได้นะครับแล้วออกอาวุธ
แกชอบเล่นท่ายากครับแล้วครับพักก่อนหมดยกที่1ครับ
มาที่สนามมวยเวทีลุมพินีนะครับ กับคู่นี้ครับ ฝนหลวงศรีโอปอกับเอ็มมานูเอลคาลิติสครับจากกรีซยกแรกนะครับคาลิติสแสดงให้เห็นเลยนะครับถึงความแข็งแกร่งถึงพลังหมัดที่หนักหน่วงนะครับแต่ว่ายังต่อยฝนหลวงไม่โดนลูกนี้ถีบประเดิมเลยครับ มอนยันหลักนะครับหงายหลังเก๋งลงไปเลย นี่ครับวงนอกนี่เป็นของฝนหลวงครับโอ้โหลูกนี้เสียบเข้าบริเวณทรวงอก เจ็บไม่เจ็บครับถามใจดู
นี่ครับอาวุธมวยความหลากหลายนะครับครบเครื่องอยู่แล้วครับทางด้านฝนหลวงคนนี้ครับแล้วอายุยังน้อยด้วยนะครับ16 ปีเท่านั้นเองครับ นะก็เห็นแล้วครับอาวุธยกที่ผ่านมานี่เล่นงานเอาคาริติสจากกรีซนี่ล้มกิ้งล้มหงายไปหลายครั้งครับ ลุยต่อครับยกที่2ยังคงเป็นเกมที่คาริติสต้องพยายามให้มากขึ้นเลยครับ เพราะว่าเรื่องของฝีมือมวยนี่เป็นรองชัดเจนครับก็ต้องเอาลูกหนักลูกแข็งแรงมาสู้กับฝนหลวงครับ
ทีมงานแฟร์เท็กซ์นี่สั่งให้ลุยนะครับทีมงานของเอมานูเอลคาลิติสครับ ต้องเดินเบียดเดินติดนะครับคาลิติสครับ กำปั้นขวานี่เกรงไว้แน่นแต่ว่าไอการที่จะเข้าไปใกล้ๆนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับฝนหลวงนี่อาวุธจุกจิกนะครับอ้าวลูกนี้ แม่ อาจจะเสียฟอร์มเล็กน้อยครับ
ครับจังหวะเสียหลักครับอ่ะลุยต่อครับ ขยับเข้าไป ดูครับว่าจะเข้าไปต่อยได้หรือเปล่าครับจะถึงตัวไหมครับเพราะว่าฝนหลวงอ่ะจังหวะวงในไล่แขนกดแขนเอาไว้ครับนี่ฮะลักษณะการจับของนักมวยไทยนี่จะจับได้เปรียบนะครับพอเจอกับฝรั่งต่างชาติ เหลี่ยมเข่าดีกว่าครับ แต่ว่าหมัด ยังไม่ถึงครับคาริติสครับต้องเดินด้วยความอดทนครับ จะต่อยโดนไม่โดนนี่ฮะกว่าจะถึงตัวต้องโดนก่อนครับแข้งขวาของฝนหลวง
กลัวเอวจะไหม้ก่อนนะครับก่อนที่หมัดจะถึงเนี่ยนะครับโอ้โหทั้งแข้งทั้งเข่า ยังคงเดินไปยังไม่ย่อท้อครับ โอ้แกก็ออกอาวุธพลิ้วจริงๆครับฝนหลวงครับ ยิ่งต่อยยิ่งมั่นใจครับมีซอยเท้ามี footwork โอ้โหดูทั้งถีบทั้งเตะ ถึงตัวหรือเปล่าครับคาริติสเข้าไปเจอหมัดขวาครับ
โอ้โหดูครับก็คงจะเป็นประเภทว่าขอหมัดเดียวอะไรประมาณนั้นเลยครับแต่ว่าจะต่อยโดนไม่โดนฮะโอ้โหดูฮะ ฝนหลวงนี่ไม่ประมาทครับชกละเอียดยิบเลยครับวันนี้มีถีบมีเตะ ซ้ายหน้าและวงในกดแขนเอาไว้ครับเนี่ยป้องกันตัวเสร็จสับเลยครับ แม่วันนี้นี่ถือว่าทำการบ้านมาดีครับฝนหลวง
อาจจะมีอึดอัดบ้างนะครับคาริติสครับตอนนี้เพราะว่าหมัดที่ว่าหนักนี่ยังต่อยไม่เข้าเป้าครับ กลับกลายเป็นตกเป็นเป้าแข้งของฝนหลวงอยู่ตลอด โอ้ดูกระโดดจามศอกครับไม่โดนครับไม่โดนก็กอดล็อกไว้เลย
โอ้เริ่มมั่นใจครับ กระโดดฟันศอกแบบนี้นี่ ต้องได้จังหวะนะครับ ลุยต่อครับคาริติสครับ ขยับเข้าไป ดูครับหลอกเตะซ้ายแล้วถีบอีกทีหนึ่งครับ โอ้เข้าไม่ติดหาตัวไม่เจอครับคาริติสครับ โอ้ต่อยกับฝนหลวงนี่ปวดหัวครับ ดูครับจะเข้าไปต่อยเจอดักแทงอีกอ้าว ถึงตัวไม่ถึงตัวครับโดนไม่โดนครับ
อาจจะต้องติด GPS ที่หมัดที่แข้งเลยนะครับคาริติสครับยังหาตัวของฝนหลวงไม่เจอโอ้โหแล้วนี่ครับนี่แกก็ฉายแกก็โชว์จริงๆครับ ยิ่งต่อยิ่งได้ใจจริงๆครับคุณหนุ่ยครับ
นี่ ใช่ครับเริ่มมั่นใจครับโอ้โหถีบหงายท้องไปอีกครับ คือพอมั่นใจแล้วก็กล้าออกอาวุธแหละครับก็จะเห็นอาวุธที่หลากหลายของทางด้านฝนหลวงครับมีเข่าลอย2ชั้นครับโอ้โหกระโดดฟันศอกอีกครับ ศิลปะมวยไทยมาครบครับแข้งขวาอีกทีหนึ่งครับนี่ฮะต่อยไม่โดนครับคาริติสดูช้ากว่าชัดเจนครับ
ทำได้อย่างเดียวก็คือกัดฟันกรอดก่อนแล้วครับแล้วก็เดินเข้าไปโอ้โหหมัดขวาก็ยังไม่ถึงครับ โอ้โหฝนหลวงแกก็ยังถีบยังกระยับเลยครับ ยิ่งเดินเร็วแกก็ยิ่งถอยเร็วเลยครับฝนหลวงหมดยกที่2ครับ เวลามันผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับนี่ผ่านไปแล้ว2ยกนะครับฝนหลวงกับเอมานูเอลคาริติสครับ ก็ยังดูสบายๆครับเจ้าหนูวัย16 ปีจากฉะเชิงเทราครับ ในขณะที่ทีมงานแฟร์เทคต้องนวดเฟ้นเอมานูเอลคาริติสเป็นการใหญ่ครับไปดูภาพช้ากันเลยครับ
นี่จังหวะเสียหลักไปเองครับจังหวะนี้ครับ หมัดนี้โดนนะครับ จังหวะนี้โดนครับพอมาดูภาพช้าชัดๆนี่ฮะเจอฮุบซ้ายครับโอ้โหถึงกับเข่าอ่อนเลยครับแต่ลุกเร็วครับกรรมการไม่นับครับ กระโดดเข่าลอย2ชั้นครับโอ้โหเกือบจะถึงคางเหมือนกันครับจังหวะนี้ มาเป็นช็อตสวยๆครับที่เอามาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ ของทางด้านฝนหลวงศรีโอปอ
ต่อยดีต่อยสนุกนะครับวันนี้ไปลุ้นรางวัล Fight of the Night คู่มวยดุเดือดแล้วก็ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์สนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ เอายกสุดท้ายครับ มาดูครับ แต่ละคนจะมีวิธีการมีกลยุทธ์ในการชกยังไงครับทั้งฝนหลวงแล้วก็คาริติสครับ โอ้โหเดินเข้าไปอย่างไม่ย่อท้อครับเอมานูเอลคาริติส ขอสักหมัดนะ แต่เข้าไปก็เจอแข้งซ้ายครับ
ขอหมัดเดียวเจ้าตัวบอกขอหมัดเดียวครับ แต่ปัญหาคือมันต่อยไม่โดนนะฮะ ดูครับวันนี้ฝนหลวงมาละเอียดมาเนียบเลยนะครับการออกอาวุธของเขาครับ คือไม่ประมาทครับแล้วก็ ออกเน้นๆครับ ดูครับเตะขวาจิ้มขวาครับแล้วก็ ค่อยๆเก็บอาวุธซ้ายอีกทีหนึ่งครับทีครับดูครับมีซ้ายทีขวาทีครับศอกด้วยนะครับรอบวกโต้หมัดของคาริติส
มาเป็นหลานพ่อละเอียดแม่ละออเลยนะครับวันนี้ครับสำหรับฝนหลวงครับโอ้แข้งซ้ายมาแล้วครับ เหวี่ยงหมัดขวาก็ยังไม่โดนครับคาริติสครับก็ยังไม่ย่อท้อครับเดินตัดไปที โอ้ยเสียบเข่าซ้าย ยิงเข้าไปยิ่งเจ็บตัวครับนี่พอได้จังหวะนี้ก็รัดไว้เลยครับปิดเกมไว้เลยครับ คาริติสทำอะไรไม่ได้
ลุยต่อครับ ยังคงเป็นเกมที่ท้อไม่ได้เด็ดขาดครับคาริติส คือเขาก็พยายามนะครับนี่ฮะแต่ด้วย เรื่องของอาวุธมวยครับความเร็วเนี่ยเป็นรองทางด้านฝนหลวงชัดเจนครับ ออกอะไรมาเนี่ยฝนหลวงเห็นหมดแล้วครับก็เลยทำให้ต่อยไม่โดนครับโอ้โหกระโดดเข่าลอยครับ แต่เขาสู้มากนะครับพี่บอมครับดูการความตั้งใจของเขาครับพยายามต่อยก็ยังไม่โดน
ก็ใจสู้นะครับนักมวยต่างชาตินะครับมุ่งหวังที่จะเอาชนะนักมวยไทยให้ได้ครับเพื่อเป็นเกียรติประวัตินะครับโอ้แทบจะวิ่งเลยครับตอนนี้คาริติสครับแทบจะวิ่งเข้าไปต่อยลำตัวแต่ว่าโดนรัดไว้ครับ โอ้ล็อกแบบนี้ทำยังไงครับคาริติส ทำได้แต่มองตาละห้อยเลยครับ
นะลุยต่อครับช่วงนาทีสุดท้ายครับ ถือว่าสอบผ่านครับในเรื่องของหัวใจครับ เรื่องของอาวุธก็คงไปค่อยไปเสริมแต่งกันต่อครับเรื่องแบบนี้มันต่อเสริมกันได้ครับ แต่เรื่องหัวใจนี่ถือว่าสอบผ่านครับเบื้องต้น ในขณะที่ฝนหลวงนี่ไม่มีช่องให้ทางด้าน คาริติสได้ต่อยได้เลยครับ ไม่มีหลวมมีกาตกให้เห็นเลยฮะ ยังไงฮะ เหมือนเข่าไปโดนกระจับหรือเปล่าครับทีอีกทีนึงครับ โอ้โหวันนี้นี่ เรียกว่าผิวเหลือเกินครับนี่ครับผิวไหวดุจสายน้ำครับฝนหลวงสีโอปอครับ
โอ้ดูจังหวะรัดดูจังหวะตีครับ ยิ่งมากยกนี้ยิ่งโชว์ความแข็งแรงนะครับฝนหลวงสีโอปอ คาลิติสเข้าไปครับเจอแข้งขวาโอ้โหเตะล่อเป้าครับแบบนี้ ช่วงนี้นี่ถือช้อนส้อมนี่น่าจะมือสั่นพับพับพับแล้วครับ ความแรงของฝนหลวง ดูครับจังหวะรัดในจังหวะตี หมดยกสุดท้ายครับ โอ้โหคาลิติสก็ยอมรับแล้วครับวันนี้ สู้จังหวะสู้ความเร็วของฝนหลวงสีโอปอไม่ได้ครับ แต่ก็ถือว่ามีความพยายามเต็มที่นะครับ ไปดูภาพช้ากันเลยครับยกสุดท้าย พยายามเดินต่อยลำตัวนะครับแต่ดูจังหวะการหลบหลีกของฝนหลวงครับ โชว์สายตาเลยครับสายตาดีครับ เข้ามาใกล้ๆก็หวดขวาเลยครับ นี่ครับกระโดดฤาษีบทยา โอ้สำหรับเด็ก16วันนี้ถือว่าทำได้ดีเลยครับดีเกินอายุแล้วครับวันนี้เรื่องจิตใจอย่างที่คุณหนุ่ยบอกนะครับถือว่าสอบผ่านครับเด็กคนนี้ เอาละครับเดี๋ยวไปลุ้นผลการแข่งขันกับคุณแมทธิวดีเลยครับ
And ladies and gentlemen, after three exciting rounds of Muay Thai action, please give it up for our winner from the red corner, Thailand ฝนหลวงเซียวปอผู้ชนะของคู่สามวันนี้ครับ ขอบคุณนักชกจากประเทศกรีซด้วยครับ